วันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การต้อนรับนายคัตสึโนริโคอิเกะ หัวหน้าสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือ UNHCR เพื่อประสานการเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมา โดยมีผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 และปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมหารือในการเตรียมความพร้อมการดูแลผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว หรือพื้นที่แรกรับในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและด้านสาธารณสุขเบื้องต้น รวมทั้งอาหารและยารักษาโรค
ในแนวทางปฏิบัติในส่วนของที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ให้ว่าขั้นตอนที่1นะครับเมื่อมีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาข้ามฝั่งมาก็จะอยู่ในความดูแลของกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งกระทรวงกลาโหมก็ได้มอบให้กองกำลังในพื้นที่ก็คือกองกำลังนเรศวรซึ่งมี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่7และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36รวมถึงทางตชด336 337นะครับเป็นกำลังหลักในพื้นที่ในการ กำกับดูแลนะครับบริหารจัดการในพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวหรือเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆว่าเป็นพื้นที่แรกรับนะครับก็ทางฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงก็จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการดูแลนะครับผู้ที่ หนีภัยเข้ามาซึ่งการดูแลก็คงต้องดูแลหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยทั้งสองเรื่องปลอดภัยทั้งเรื่องของ ร่างกายชีวิตนะครับปลอดภัยทั้งเรื่องของมาตรการสาธารณสุขก็คือเรื่องของโควิดด้วย แล้วก็เรื่องของ ความเป็นอยู่ครับเรื่องของ ข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือแล้วก็ดูแลในเบื้องต้นนะครับ และในกรณีที่ หากว่าสถานการณ์ยัง มีอย่างต่อเนื่องและจำนวนผู้ หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาได้ อพยพเพิ่มเติมมานะครับจนถึงระดับหนึ่งที่เกินกำลังความสามารถของฝ่ายทหารหรือฝ่ายความมั่นคงจะบริหารจัดการได้นะครับก็จะได้ส่งต่อ ให้กับ จริงๆภาพใหญ่ก็คืออยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้บริหารจัดการซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ในเชิงพื้นที่ก็หมายถึงจังหวัดณที่นี้ก็เป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าได้ส่งต่อมาอยู่ในความดูแลของจังหวัดแล้วเนี่ยจังหวัดก็จะได้เตรียมสถานที่รองรับไว้นะครับซึ่งเราเรียกว่าพื้นที่พักรอ นะครับซึ่งก็อาจจะ ลึกเข้ามาในชั้นในอีกสักนิดหนึ่งประมาณ 1-2 กิโลนะครับซึ่งเราก็คงต้องไปเลือกพื้นที่ที่มีความเหมาะสมนะครับเช่น ใกล้แหล่งน้ำแล้วก็มีบริเวณที่จะพอ มา ให้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวได้นะครับซึ่งจังหวัดได้ตั้งคณะทำงานร่วมกันหลายฝ่ายไปกำหนดจุดพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่ พักรอจุดที่2นี้ไว้ หมดแล้วในทุกอำเภอนะครับทั้ง7อำเภอซึ่งแน่นอนครับ ถ้าหากว่าอยู่ในความดูแลของจังหวัดแล้วจังหวัดก็คงจะต้อง ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับภาคราชการภาค องค์กรเอกชนองค์กรการกุศลต่างๆ NGO ทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งทาง UNHCR ซึ่งก็เป็นหน่วยงาน ขององค์การสหประชาชาติองค์การหลักอันหนึ่ง
นอกจากนั้นขณะนี้ราษฎรไทยบ้านแม่สามแลบบางส่วน ก็ได้เดินทางกลับบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยแล้ว หลังจากสถานการณ์เบาลง ส่วนการเปิดด่านการค้าชายแดนไทยเมียนมา ด้านบ้านแม่สามแลบนั้น ทางจังหวัดจะได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมา ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการพิจารณาผ่อนคลาย เปิดจุดผ่อนปรนช่องทางบ้านแม่สามแลบต่อไป หลังจากที่มีการสั่งปิดภายหลังที่เกิดปัญหาสู้รบในฝั่งประเทศเมียนมา